สบายดี สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับซองอริสาสาวน้อยเวียงจันท์เนาะ มื้อนี้อริสาก็
เพิ่มเพิ่มเสียงเลย
อริสาก็มา วัดในมื้อเข้าพรรษาตอนแลงเนาะ ตอนเช้าคือเรามาใส่บาตรแล้วตอนแลงเราก็จะมาไหว้พระ มากับน้าสาวมีน้อยแล้วก็อริสาสามคน แล้วก็แม่เฒ่านำเนาะ มื้อนี้เราจะมา
ไม่ไม่เท่ามาจำศีลอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะ ตอนแลง
คนก็จะประมาณนี้ จะมีแต่คนอยู่แถววัดคนเอออยู่แถวบ้านคนต้องเนาะมา
แล้วก็มาเดี๋ยวมาชมบรรยากาศไหว้พระเนาะไหว้พระเมื่อเข้าพรรษาอุ้ยใส่ชุดน้าสาวคืองามใช่ปะ
สุดเอ๋น้าสาวใส่เพราะว่าบ่มีเสื้อใส่ ก็เลยต้องขอน้าสาวใส่ก่อน
ทั้งสิ้นทั้งเสื้อครบทุกอย่างเลยมีน้อยคือกันเนาะ
ทุกอย่างเราจะมาไต้ไทยเออไต้ ไต้เทียน
ไปเทียน มีน้อย มีน้อย ไปไปยืมกาแฟน้ำตู้หูดูลูก
ผิดศีล พอเป็นคนเจ้าชู้ไปเรื่อย
อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ในวัด มื้ออื่นนี้นะสาวก็จะได้อ่าออกไปเดินทางไปสอนนักเรียนแล้วก็ซักคิวเนาะ
แต่ว่าได้เราไปอยู่ไหนเขาไปอยู่เขาไปอยู่ไหนได้
ไปย่างไปไหมลูก ย่างไปไหม ไปย่างไปนำก้นอลิสาเลยไป ไปติ เอ้า ถามถามถามเพิ่นเพิ่นให้ให้เพิ่นให้ไปใต้อยู่ใส่ให้ไปไปจุดใส่ลูก
ผู้มาก็ย่างนำได้ไหม เบิ่งได้ไหม ยังไงนั่นยังมันได้
อ่ะย่างไปเลย
คือว่าทางเสียงโคตรเลย
เอาเทียนเอาเอาเอาไก่แล้วโดนเทียนเด้อ
เอ๊ะ
อันนี้คือบรรยากาศเวียนเทียน
ระวังโด้แต่มือระวังกันได้ไหมอันเวลาการเขารักษาระยะห่างให้มันห่างประมาณนั้น
เออเออหยุดหยุดก่อนลูกหยุดก่อน
ว่าให้มันทีว่าให้มันห่างเกินไป
โอ้งามหลาย
กับคนรู้จักมา อ่าอ่า เอาเงียบเงียบมานะโมอิติปิโส เอาพาเว้าอุบาพันพาเว้า สูตรพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสามห้อง
อริสาเงาเข้าน้อยนึงเข้าน้อยนึง
ไปบนระบอกเอายืนเป็นแถวดีๆทั้งระยะห่างพอดีรักษาระยะห่างให้มันงาม เทียนนะเขาเขาถือเขาก็เหลียวเบิ่งผู้อยู่ทางหน้าเขาถือตั้งถือสูงระดับใด
ระวังไม่ผมนะลูกเด้อ
อยู่ระดับเดียวกัน
นี่อ้ออ้อบ่ต้องเอาเทียนเข้าใกล้
อ่ะมาพร้อมกันโมตัส
สะภะคะวะโต อะระหะโต มาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทปลดเกือบนะลูกเด้อ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะญามิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย หิติ ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโนสาวกสังโฆ หุนายโยอาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ โอภะคะวะอะระหังสัมมา สัมพุทโธวิส จรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังธัมโม สันทิฏฐิโกนี่หมานตุกเกิน <laughs> มันมันมันสวดมนต์นำได้ลูก
เอาอ่ะ
เออ
เอาก็มา
นิโกอาจาตังเวทิตาโพ
เสียงหมาหอน
วินโยหิติ
ยางอ้อมไปทางกองนอกไปออกไปตั้งไปคน เอาเราไว้สีมาแล้วสีเรื่องมาเปลี่ยนเรียนแล้ว
บ่หมามันไว้พระนำ
เอาหอแล้ว
<laughs> ไปย่างย่างไปลูกย่างไปนำครูบาย่างไปนำไอ้จั่ว
บนไปจะชุดระบบเมื่อเนี่ย เงียบผากระตาอยู่ในบนระบบ มนต์งามหลาย อ่า นั่งเป็นแถวดีๆเป็นแถวดีๆ
โอ้ขี้ดินสิติดติ่นแล้วเนาะ <laughs> ปวดแท้
นั่งมาแล้วนั่งตรงสองเลย
ลิสาลิสามาใต้ทางตู้ผูพี่วะลูก มาใต้ทางตู้ผูพี่ก็ได้ใต้ทางตู้ผูว่ามีผ้าหลายไหม มีน้อยมาทางพี่ลูก ทางพุ่มมันโบงามมาใต้ทางงามๆใช่ไหมเออไปใต้เออบนหาวเล็กกันนะ
อ่า ทุกพุทโธพุทโธกับต้นไหนก็ไปลูก เดี๋ยวเราไปลูกนั่งวัดนั่งอยู่ เห็น <laughs> ไปเห็นสถานจริงนบมือไหมอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาทอัญชลีวันทาสาธุ อายตัวน้อย ใบพระพระไม่ออกน้อยใบพระพระเจ้าจะจะไปลงยูทูบอันนี้จะบอกหอบเด็กน้อยเขาก็จะได้ส่งออกครับ นะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ภะวะโต
อะระหะโต สัมมา
มาสัมพุ
พุ ทธัสสะ
ท
นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัม
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัม
พุทธัสสะโย สันนิสินโน วะระโห ติมูเล มาลัง
เทนังสุสิตัง
สุติตัง วิชัยยาสัมโพธิมา อะระหัง
อะระหังสัม
สัมม สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต ปุริส ธัมมสารถิสัทธาเท พุทธมังเท นังปาตาปังสุ วานุกมังโหเท โย ปาริโต โตโส พุทโธ ธรรมตุตังมัง ปัจจ เว ทิตาโพ วิญโย หิติ ธัมมังสิริตังยาวะนิพพานัง กัสสา มินา ติเมสรณังอัญญังธัมโม เมสรณัง วรังเอเต นะสัจจวะเส นะโห ตุเม สยมังคลังอุตตมังเท นะธัมมังจา ตุวิธังวรังธัมเมโยปาริโต โตโส ธัมโมธรรมตุตังมัง สังโฆ วิสุทโธ วรทักขิณโยสันตินทริโย
นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม ใครให้อลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เด้อ
บ๊ายบาย
หรือว่า หรือว่าถ้าผู้ใดยังเห็นอาอลิสาและกับอันผู้สาวน้อยอยู่ในหมู่บ้านพลต้องอยากให้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดกิจกรรมนำกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวให้มีน้อยตามตัวให้เนาะ ว่าซื้ออย่างเนาะไปหาสาวนี่ก็ได้เนาะนี่นำให้เนาะเพราะบางเทื่อเพิ่นจะให้เฮาออกคลิปหลายๆเด้ไปเก็บหอยเก็บปูบ่อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพร้อมกัน บ๊ายบาย